สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KNOW ANT EP สิบสี่ ครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับเจ้ามดตัวเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับมดที่เราทำความรู้จักไปใน อี พี สิบสอง ครับเพียงแต่ว่าใน อี พี นี้เขามีตูดสีแดงในคลิปนั้นผมได้เรียกเขาว่ามดหนามมิตาตราครับแต่ว่าความจริงแล้วมดหนามมิตาตราจริงๆเนี่ยต้องตูดสีแดงครับถึงลักษณะต่างๆจะคล้ายกันก็เถอะนะด้วยความที่ยังไม่มีเอกสารยืนยันออกมาครับทำให้ชื่อเรียกเนี่ยก็แล้วแต่คนจะเรียกเอาสะดวกเลยครับแต่ข้อสรุปในวันนี้คือเราจะเรียกเขาว่ามดหนาม เอส พี ต้าดำละกันครับยังไม่ใช่มดหนามมิตาต้านะแต่เจ้ามดหนามมิตาต้าที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในคลิปนี้ครับในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปพบกับมดประเภทหนึ่งอยู่ในสปีชีส์ของมดหนามครับเขาเป็นมดหนามที่มีความโดดเด่นทางด้านสีสันที่ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็สะดุดตาอย่างมากเลยครับถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับมดหนามมิตาตราครับ มาครับเริ่มแกะกันเลยส่วนที่มาก็แอนสยามเจ้าเก่าแพ็คได้แน่นหนาทีเดียวครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมจะได้เจอกับเจ้ามดหนามมิตาต้าของจริงเนี่ยตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ย เราเจอพวกเขาแล้วครับโอ้โห ตูดสีสวยมากเลยครับสีออกเป็นแดงๆเลือดหมูโอ้โหดูสิครับทุกคนสีสวยมากรังนี้มีประชากรแน่นขนาดทีเดียวครับดูได้ตาเปล่านี่น่าจะไม่ต่ำกว่าห้า หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเอ๊ะ หรือว่าถึงร้อยเนี่ยดูลักษณะตอนนี้พวกเขามีความกระหายที่จะออกมามากครับดูสิครับพยายามขุดสำลีกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียวเอางี้งั้นฝากเจ้ามดหลอดนี้ไว้กับทุกคนหน่อยนะครับทุกคนช่วยเฝ้าไว้หน่อยนะเดี๋ยวผมไปเอาลังแป๊บ มาแล้วครับผมเป็นรังอิฐมวลเบาผมจะเลี้ยงพวกเขาในรังอิฐมวลเบารังนี้ชั่วคราวกันไปก่อนครับจนกว่าผมจะมีเวลาว่างพอที่จะจัดตู้อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่ามดหนามเนี่ยเขาไม่ต้องการความชื้นมากแต่ว่าเขาก็ยังต้องการความชื้นอยู่ครับดังนั้นผมเลยทำให้มันมีหนึ่งห้องสำหรับใส่ความชื้นไว้ถ้าเขาอยากได้ความชื้นเขาก็จะมาห้องนี้กันเองครับหลังจากเติมความชื้นแล้วเราก็มาปล่อยพวกเขากันเลยดีกว่าครับลงไปเลยอือหือเยอะมาก โดยผมใช้การปีนเนี่ยทาขอบเอาเวอร์ค่อนข้างหนาเลยครับไม่งั้นเนี่ยพวกเขาวิ่งออกมาเนี่ยผมแย่แน่เลยแต่ว่าถึงผมจะทาไว้เนี่ยก็ยังมีคนเล็ดลอดออกมาจนได้ครับโห วุ่นวายมากด้วยความที่เขาเป็นมดที่ไม่ได้มีขนาดเล็กแบบเล็กมากๆแล้วก็ไม่ได้มีพิษเนี่ยทำให้การไล่จับเนี่ยไม่ยากสักเท่าไหร่ครับยังพอไหวหลังจากเทแกงแรกลงไปเรียบร้อยก็ปิดฝาครับแล้วก็ทยอยเก็บตัวที่วิ่งออกมาเนี่ยใส่ลงไปก่อน ผมจะรอให้พวกเขาเข้าอยู่ด้านในรังก่อนครับแล้วก็เทแกงที่สองลงไปอีก เอาละครับทุกคนตอนนี้บรรดามดนักสำรวจเริ่มทำงานกันแล้วครับ มีบางส่วนเริ่มเข้ามาอยู่ด้านในรังกันแล้ว ตอนนี้ประชากรแก๊งที่สองได้ลงมาที่เอาเวิลด์เรียบร้อยครับ พวกเขาแอบกันอยู่ในใบไม้ หลังจากขั้นตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือการนั่งมองพวกเขาครับ ผมรู้สึกว่าเจ้าสีแดงที่ตูดเนี่ยมันทำให้พวกเขาดูโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยครับ มาครับทุกคนมานั่งดูพวกเขาไปพร้อมกันดีกว่า ตอนนี้ในระหว่างที่ผมกำลังดูพวกเขาอยู่เนี่ย ผมกำลังหาโอกาสที่จะหยิบเจ้าตัวสำลีทิชชู่แล้วก็ใบไม้ออกมาครับ เพราะการมีอยู่ของสิ่งของที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยครับ มันทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะย้ายเข้าไปในรังกัน หลังจากย้ายเรียบร้อยสำหรับอาหารมื้อแรกก็จะเป็นน้ำแดงหวานหวานมดนักสำรวจที่อยู่บริเวณเอาเวิลด์ก็เป็นมดกลุ่มแรกเลยครับที่มากินน้ำหวานถ้วยนี้ ตัดสถานการณ์เข้าไปดูด้านภายในตัวรังกันครับโอ้โห เกาะกันอยู่เต็มถ้วยให้ความชื้นเลยครับ นิ่งมากส่วนอีกแก๊งก็อยู่ในห้องเดียวกันครับเพียงแต่ว่าอยู่คนละมุมตามธรรมเนียมของ KNOW ANT เนี่ยหลังจากที่เราย้ายพวกเขาลงรังใหม่เสร็จเนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักเขากันครับชื่อของพวกเขาก็คือมดหนามมิตาตราครับชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Polyrhachis mitrata ด้วยความที่ตอนเนี้ยครับข้อมูลของเขายังไม่ได้ถูกตีพิมพ์ลงหนังสือออกมาเราก็เลยเรียกชื่อเขาทับศัพท์ตามนี้เลยครับและแน่นอนครับในเมื่อไม่มีข้อมูลที่เป็นเอกสารออกมาผมก็เลยไม่สามารถสรุปได้ว่าพวกเขาเนี่ยมีข้อมูลรายละเอียดอะไรยังไงบ้างเอาเป็นว่าถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปให้ชมกันนะครับเอาล่ะครับดูกันมาถึงตรงนี้แล้วผมก็เชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยที่รู้สึกว่าชื่นชอบแล้วก็อยากจะมีบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าป่าหลังบ้านกับสวนข้างบ้านเนี่ยจะมีไหมแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าไม่มีเนี่ยผมแนะนำทางนี้เลย Ant Siam of Doi Pha Land ครบจบทุกมดแทบทุกสายพันธุ์ไทย
ไม่มีมดนอกนะจ๊ะ แล้วมันมีมดอะไรบ้างครับพี่
มีเพียบเลยครับอยากได้มดอะไรสั่งเลยครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้อย่างเช่นหน้าหนกสีสนิมหนามมิตาต้าหนามกระทิงดำหนามกระทิงเทาหนามกระทิงขนทองหนามป้องไผ่หนามภูมินหนามคู่ทองเรียบหนามคู่เทาหนามคู่ใจตรงกระโดดเหลืองกระโดดดำกระโดดเขาสูงมดเต่าทองแดงค่อมท้อมลายเขี้ยวดาบหนวดเจ็ดทุ่งมดน้ำผึ้ง วาย ซี เอ มดแดงมดตะลานลายเสือมดตะลานอกข้อดำมดตะลานป่ามันติมดตะลานป่าหัวแดงมดตะลานป่าหัวดำมดตะลานอกส้มยักษ์มดตะลานอกส้มมดตะลานนิโคบาลและตะลานไม่ทราบชื่ออีกต่างๆอีกมากมาย
เป็นไงเหนื่อยไหมพี่
เเหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยอยู่และถ้าใครสังเกตเนี่ยมดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมมาจากร้านนี้ทั้งนั้นเลยครับ ทั้งมดแจกทั้งมดซื้อนะโดยทางร้านจะไลฟ์ขายครับทุกๆวันพุธกับวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งโดยเวลาที่เราซื้อในไลฟ์เนี่ยราคาจะค่อนข้างถูกกว่าทักแชทไปสั่งส่วนตัวครับแล้วก็จะมีของแถมต่างๆมากมายแล้วแต่ว่าวันนั้นจะมีมดอะไรเข้ามาเหมาะมากเลยครับกับคนที่เพิ่งเลี้ยงมดและไม่รู้ว่ามดสายพันธุ์ไหนหน้าตาเป็นยังไงเพราะการดูคลิปไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะท่าทางการเดินท่าทางการใช้ชีวิตของมดรวมทั้งสีสันหรือว่าลักษณะพิเศษต่างๆที่เราไม่สามารถพบเจอมดประเภทนี้ได้ตามหลังบ้านของเราอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็ลองไปดูกันนะก็ลองเข้าไปติดตามข้อมูลตามเพจ Facebook ที่แปะไว้ตรงนี้เลยครับซ้าย Tatory ขวาแอนสยามกดไลค์คู่ไปเลยครับกดเพจละทีเดียวพอนะไม่ต้องกดสองทีโดยปกติแล้วถ้าผมว่างเนี่ยครับผมมักจะไปสิงในไลฟ์อยู่เสมอครับผมชอบเข้าไปแอบดูครับจะได้รู้ว่ามดตัวไหนหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เข้าไปแอบสืบบ่อยๆครับว่าเขามีเทคนิคมีวิธีการอะไรน่าสนใจบ้างและสุดท้ายครับที่อยากจะบอกคือคลิปนี้มีสปอนเซอร์แล้วครับต้องขอบคุณทางแอนสยามด้วยนะครับเอาพวกเราตบมือให้หน่อย
ส่ง จัดไลฟ์พอวันเกิดได้ไหม โอ้
วู้ยิปปี้
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังดูและยังคอยติดตามสนับสนุนกันตลอดมาขอบคุณมากนะกับทุกคนที่ยังคอยกดไลค์และก็ยังคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ยังมีข้อเสนอแนะต่างๆกันมากมายอยู่เสมอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะไป set up รังมดตู้กระจกกันครับแล้วก็ย้ายเจ้ามดหนามมิราต้ารังนี้ไปเดี๋ยวเจอกันครับเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ